จีนกร้าวสหรัฐใช้ตรรกะเผด็จการกรณีคว่ำบาตร 24 บริษัทจีนที่มีบทบาทต่อการถมทะเลสร้างเกาะเทียม ขู่จะตอบโต้ปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ หลังมีรายงานว่าจีนยิงขีปนาวุธ 2 ลูกลงทะเลจีนใต้ เพื่อตอบโต้กรณีสหรัฐส่งเครื่องบินสอดแนมเข้ามาบริเวณที่จีนกำลังซ้อมรบ ต่อมากระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐได้ขึ้นบัญชีดำบริษัทจีน 24 แห่ง ส่วนใหญ่อยู่ในเครือข่ายของบริษัทการก่อสร้างการสื่อสารของจีน จากการมีบทบาทต่อการถมทะเลเพื่อสร้างเกาะเทียม สร้างความเสียหายด้านสิ่งแวดล้อมมหาศาล ต่อมาเมื่อวานนี้ไต้หวันนิวส์รายงานว่าล่าสุดจีนได้กล่าวโจมตีการคว่ำบาตรของสหรัฐ โดยระบุว่ามาตรการของสหรัฐนี้ผิดกฎหมายและขับเคลื่อนโดยตรรกะเผด็จการ ที่ผ่านมาจีนพยายามอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนตามเส้นทางเดินเรือที่เป็นข้อพิพาท ซึ่งเป็นหนึ่งในเส้นทางการค้าที่พลุกพล่านที่สุดในโลก ด้วยการสร้างเกาะเทียม รวมถึงการสร้างฐานทัพ ท่าเรือ และรันเวย์ การคว่ำบาตรล่าสุดของสหรัฐที่ประกาศเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี้ เล็งเป้าหมายไปที่เจ้าหน้าที่และบริษัทจีน 24 แห่งที่มีบทบาทในการก่อสร้างสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ เจ้าลี่จิน โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าวว่า การกระทำของสหรัฐเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของจีนอย่างร้ายแรง ทั้งยังละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ และบรรทัดฐานระหว่างประเทศ ทั้งนี้ทางการสหรัฐปฏิเสธการอ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้ของจีน ซึ่งบางส่วนยังทับซ้อนกับประเทศอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ เวียดนาม มาเลเซีย และไต้หวัน กระทรวงพาณิชย์สหรัฐระบุว่า 24 บริษัทที่ถูกคว่ำบาตรนั้น ได้ละเมิดข้อเรียกร้องของชาติอื่นๆ โดยการอนุญาตให้จีนนำทหารเข้าไปประจำในพื้นที่พิพาท บริษัทเหล่านี้จึงถูกเพิ่มรายชื่อเข้าไปในบัญชีดำ เพื่อจำกัดการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของสหรัฐ ขณะที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าวว่า การก่อสร้างต่างๆ บนเกาะนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทหารของจีน และอยู่ในขอบข่ายของอำนาจอธิปไตย จีนจะใช้มาตรการที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อปกป้องสิทธิและประโยชน์ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนกล่าว โดยไม่ได้ระบุรายละเอียดของมาตรการที่จะใช้ตอบโต้สหรัฐ เขายังประกาศอีกด้วยว่าจะไม่ยอมจำนนแม้แต่นิดเดียว ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนเพิ่มสูงขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยทั้งสองประเทศกล่าวหากันไปกล่าวหากันมาซึ่งกันและกัน มีเจตนายั่วยุในทะเลจีนใต้ นอกจากนี้สองประเทศมหาอำนาจยังเผชิญหน้ากันในปัญหาอื่นๆ เช่น เทคโนโลยี การค้าระหว่างประเทศ การละเมิดสิทธิมนุษยชน การปกครองตนเองของฮ่องกง และการจัดการการแพร่ระบาดของโควิด -19 ของจีน ประเทศมหาอำนาจทั้งสองประเทศจะเป็นอย่างไรต่อไป โลกนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ต้องคอยติดตามชมกันต่อไปนะครับ และพบกันใหม่ สวัสดีครับ